สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะครูดาวจะมาสอนในหัวข้อเรื่อง การเปรียบเทียบเศษส่วนและจำนวนคละโดยใช้ความรู้เรื่องค.ร.น.หรือคูณร่วมน้อยนั่นเองค่ะ เรามาดูกันดีกว่า ไม่ยากเลยเรื่องนี้นะคะ หมูหมูนะคะเขาบอกว่า หลักการเปรียบเทียบเศษส่วนและจำนวนคละเนี่ยมีทั้งหมด 3 ข้อค่ะ เขาบอกว่าถ้าส่วนไม่เท่ากันนะคะ ให้ทำส่วนให้เท่ากันก่อนโดยใช้ค.ร.น.แล้วค่อยเปรียบเทียบค่ะ 2 กรณีที่เป็นจำนวนคละนะคะ ให้ดูที่จำนวนนับก่อนค่ะ ถ้าจำนวนนับเท่ากันเราจึงค่อยไปเปรียบเทียบเศษส่วนค่ะ ข้อ 3 ค่ะจำนวนคละเนี่ยอาจจะอยู่ในรูปของเศษเกิน ให้ทำเศษเกินเนี่ยเป็นจำนวนคละก่อน แล้วค่อยเปรียบเทียบค่ะ ทีนี้น้องๆจะต้องมาดูตัวอย่างกันนะคะ จะได้เห็นภาพแล้วก็เข้าใจมากขึ้นนั่นเอง นะคะเขาบอกว่าแสดงวิธีเปรียบ เทียบเศษส่วนและจำนวนคละค่ะ ข้อ 1 ค่ะ เศษ3ส่วน5กับเศษ3ส่วน11เราจะต้องหาค.ร.น.นั่นเองค่ะ ทีนี้มาดูนะคะ 5 กับ 11 5 เกิดจากอะไร1คูณ5ใช่ไหม11 ก็เกิดจาก1คูณ11ดังนั้นไม่มีอะไรที่ซ้ำกันเลย เราก็จับมันมาคูณกันค่ะ5คูณ11ก็ได้55แสดงว่าค.ร.น.คือ55ค่ะ ครูดาวเขียนตรงนี้นะ เขียนไว้ข้างหน้า11อันนี้ก็ต้องคูณ5ส่วน5 3คูณ11ได้33ส่วนด้วย55ด้านขวามือ3คูณ5ได้15ส่วนด้วย55ทีนี้ส่วนเท่ากันหรือยังคะน้องๆ ส่วนเท่ากันแล้วนะคะ คือ55เท่ากันแล้ว ให้น้องๆพิจารณาเศษ อันไหนมากกว่ากัน33มากกว่าใช่ไหม ดังนั้นนะคะ หมายความว่าเศษ3ส่วน5มากกว่าเศษ3ส่วน11นั่นเอง ทีนี้ครูดาวขอเพิ่มเติมนิดนึง ถ้าเกิดน้องๆ เฮ้ย สมองจำค.ร.น.ไม่ได้เลย ทำยังไงดี ให้น้องๆลองดู รูปวาดที่พี่ดาวจะวาดต่อไปนี้ นะคะ ปึ๊บปึ๊บ1ส่วน2กับ1ส่วน3น้องๆสังเกตดูนะ1เท่ากันข้างบนเนี่ยมันเป็น1เหมือนกันเลย ใช่ไหม แสดงว่า1ส่วน2เนี่ยข้างบนเนี่ย มีค่ามากกว่า1ส่วน3ใช่ไหมถ้าเกิดน้องๆจำค.ร.น.ไม่ได้แต่เลขข้างบนเนี่ยมันเหมือนกันนะคะข้างล่างไม่เหมือนกันจงจำไว้ว่ายิ่งแบ่งเยอะเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะยิ่งได้ของสิ่งนั้นๆน้อยลงนะคะดังนั้นเห็นไหมส่วน11อ่ะมันหารตั้ง11ใช่ไหมมันก็เลยน้อยกว่า3ส่วน5นั่นเองอ่ะมาดูข้อ2กัน มาดูข้อ 2 กันนะคะ ข้อ 2 เขาบอกว่า 12 ส่วน 15 กับ 13 ส่วน 20 เราก็มาหาค.ร.น.นั่นเองค่ะ มาหาค.ร.น. 15 กับ 20 อะไรคูณกันแล้วได้ 15 คะ3คูณ5ได้ 15 อะไรคูณกันแล้วได้ 20 คะ2คูณ2คูณ5ค่ะ มีอะไรเหมือนกันคะ มีเลขอะไรเหมือนกัน มีเลข 5 เหมือนกัน ดังนั้นได้อะไร จับที่ไม่เหมือนกันก็คือ2คูณ2คูณ3คูณ5 2คูณ3ได้6 2คูณ5ได้10เราจับคู่แบบนี้นะคะ6คูณ10ก็จะได้60นั่นเองแสดงว่าค.ร.น.ของข้อนี้คือ60ค่ะ เราก็มาคูณกันเลย20คูณอะไรเราได้60คูณ3ส่วน3 15คูณอะไรเราได้60คูณ4 4ส่วน4 12 4ได้48ส่วน60กับ3คูณ3ได้9 3 1 3 39ส่วน60ส่วนเท่ากันแล้วน้องๆสามารถเปรียบเทียบได้เลยก็คือ48มากกว่า39ใส่เครื่องหมายมากกว่านั่นหมายความว่า12ส่วน15มากกว่า13ส่วน20นั่นเองค่ะมาดูข้อ3กันนะคะ29ส่วน12กับ3เศษ5ส่วน8ข้อนี้นะคะหลายๆคนตอบผิดเพราะว่าเห็นจำนวนคละปุ๊บแล้วก็ตอบเลยแต่อย่าลืมว่า29ส่วน12นั้นมันเป็นเศษเกินพอเป็นเศษเกินก็สามารถทำเป็นจำนวนคละได้เช่นเดียวกันค่ะ12 2ได้24ใช่ไหมอันนี้ได้เป็น12 2 24 24ละ25 26 27 28 29เศษ5ส่วน12เท่าเดิมนะคะทีนี้เราก็สามารถเปรียบเทียบได้เลยนะคะพอมันเป็นจำนวนคละแล้วตรงนี้เป็นเลข3ตรงนี้เป็นเลข2ใช่ไหม2น้อยกว่า3เลยใส่เครื่องหมายน้อยกว่านั่นเองค่ะมาต่อกันที่ตัวอย่างที่4ค่ะตัวอย่างที่4นะคะ6เศษ4ส่วน5กับ37ส่วน6ข้อนี้เราเจอเศษเกินเราทำเศษเกินให้เป็นจำนวนคละก่อน6 6ได้36นะคะ36เศษ1ส่วน6ทีนี้มันเป็นเลข6เหมือนกันเลยถ้าเกิดเป็นเลข6เหมือนกันนะคะจำนวนนับเท่ากันเราจึงพิจารณาเศษส่วนค่ะเศษส่วนคือ4ส่วน5กับ1ส่วน6 ดังนั้น5กับ6นะคะ ค.ร.น.คืออะไร ค.ร.น.คือ6 5ได้30 ค.ร.น.คือ30ครูดาวก็คูณ อันนี้คูณ6ส่วน6อันนี้คูณอะไร คูณ5ส่วน5ได้เท่าไหร่คะ6 4ได้24ส่วน30กับ5ส่วน30ทีนี้เราก็สามารถตอบได้แล้วถูกไหมตอบได้แล้วว่า24มันมากกว่า5นั่นหมายความว่า6เศษ4ส่วน5มากกว่า37ส่วน6นั่นเองค่ะมาดูกันข้อสุดท้ายค่ะตัวอย่างข้อสุดท้ายนะคะ4เศษ2ส่วน3กับ4เศษ3ส่วน4ข้อนี้จำนวนนับนะคะ เท่ากันเลยถ้าเกิดจำนวนนับเท่ากันให้พิจารณาเศษส่วนค่ะเศษส่วนก็คือเศษ2ส่วน3กับเศษ3ส่วน4ใช่ไหมเราก็มาหาค.ร.น.ค.ร.น.ของข้อนี้คืออะไร จำได้ไหมอ่ะ1คูณ3กับ2คูณ2ไม่มีอะไรเหมือนกันเลยก็จับมันมาคูณกันทั้งหมดค่ะ2คูณ2ได้4 4คูณ3ได้12 ค.ร.น.คือ12ทำส่วนให้เท่ากับ12ค่ะ3 4 12คือคูณด้วย4ส่วน4อันนี้ก็ต้องคูณด้วยอะไร3ส่วน3 2คูณ4ได้8ส่วน12 3 3 9ส่วนด้วย12ค่ะ8ส่วน12กับ9ส่วน12สามารถ พิจารณาได้แล้วเนาะว่า8น้อยกว่า9ก็คือ4เศษ2ส่วน3น้อยกว่า4เศษ3ส่วน4นั่นเองค่ะเป็นยังไงบ้างคะการเปรียบเทียบเศษส่วนโดยใช้ ความรู้เรื่องค.ร.น.เนาะทีนี้เดี๋ยวครูดาวเนี่ยจะให้น้องๆพักทบทวนสักครู่หนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดพร้อมๆกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆสำหรับบทเรียนที่ผ่านมาถ้าเกิดชอบน้องๆอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ